มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นะคะมีการจัดแถลงข่าวงานเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ด้านนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเดินทางไปเป็นประธานในการแถลงข่าว การจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงานนี้จัดโดยมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะ โดยพิธีแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะก็มีทางด้านนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์นางสาวมันธนาภูธรารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นายอเนกแซ่ตั้งประธานการจัดงานพร้อมด้วยนายธีรชัยชุนหวิริยกุลประธานมูลนิธิ และนายเกียรติศักดิ์วิเศษดอนหวายเจ้าสำนักมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ก็ร่วมการแถลงข่าว โอกาสนี้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคนใหม่ล่าสุดค่ะได้ใช้โอกาสนี้นะคะปฏิบัติภารกิจเป็นงานแรก โดยได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น ซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องของงานบุญโดยตรงแล้ว ยังเป็นเรื่องของการละเว้นเบียดเบียนสัตว์ และเป็นการส่งเสริมสุขภาพผู้ที่รับประทานอาหารเจ สิ่งสำคัญก็จะก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้กับคนในพื้นที่ ซึ่งสุดท้ายก็มีการอวยพรนะคะให้การจัดงานเจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และให้ทุกคนที่ร่วมกันถือศีลกินเจนะคะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ด้านนายอเนกแซ่ตั้งประธานการจัดงานบอกค่ะว่าสำหรับงานถือศีลกินเจปีนี้นะคะทางมูลนิธิได้จัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เนื่องจากเป็นกิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการจัดกิจกรรมอื่นๆ ทั้งพิธีอัญเชิญเสา พิธีล้างเกี้ยว การอัญเชิญองค์เทพขึ้นเกี้ยวเล่นประทัด พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำที่บึงเก็บน้ำนะคะของแก้มลิงคลองเรียน พิธีบูชาดาว นกพระราชาเก้าพระองค์ พิธีแจกทานข้าวสารแก่ผู้ยากไร้ โดยตลอด สิบ วันนะคะก็จะมีพิธีสวดมนต์แบบเช้าแล้วก็แบบจีน พิธีเลี้ยงทหารเทพ พิธีสวดมนต์เย็นแบบจีน พิธีสวดมนต์เย็นแบบไทย รวมถึงพิธีเวียนธูปเวียนเทียนเป็นต้น สำหรับงานเทศกาลกินเจปีนี้นะคะจะจัดการระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะณมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นะคะ ซึ่งก็มีการเชิญชวนให้ประชาชนนะคะผู้ที่ทานเจกันเป็นประจำทุกปี หรืออยากจะเริ่มทานเจสั่งสมบุญปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ ทางนี้ผู้สนใจที่จะไปร่วมบุญสามารถร่วมบริจาคเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารเจได้ตลอดทุกวันค่ะ โดยสามารถบริจาคผ่านทางมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ ไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือจะสามารถร่วมทำบุญผ่านทางเลขที่บัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ ชื่อบัญชีมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ